สวัสดีครับวันนี้เราจะจำเอาหัวเตียงมาทำโต๊ะสนุกกันนะครับตอนนี้เรายังจะปรับพื้นกันอยู่ก่อนนะครับ ทำโต๊ะสนุกง่ายๆนะครับถ้าดูรอย เด็กแว่นดูรอยที่มันนูน เคาะลงไปที่มีรอยน็อต ไหนนะครับ เรียบยางดูให้มีฝุ่นอะไรไหมครับกันมือออกครับ ครับ นี่นะครับดูพื้นนะครับ เราใช้โต๊ะธรรมดาเลยนะครับ ทำโต๊ะง่ายๆนะครับ ไปรอสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะปูพรมนะครับ เราจะปูพรมนะครับ นะครับ ดูดแว่น จากคนละข้าง ปูพรมนะครับเดี๋ยวจะรีดให้เรียบนะครับ ก่อนที่เราจะทำขอบนะครับ ใส่เลยครับ เป็นพรมของเก่านะครับ หันให้ตรงครับ ครับ ดึงให้ตรงครับให้ balance ครับเอารูนั้นออกครับ รูนั้นเอาออกรูอ่ะรูขยับลงไปครับ ได้ไหมหลุดไหม หน่อย นี่ก็มีรูอย่างนี้ ไหนไม่ใส่ครับ จับให้ดึงให้ตรงดึงให้ตรงครับ ดึงให้ตรงดึงปรับโฉมให้ตรงขาต้องปรับนะครับ ดึงให้ตรงจัดรีดให้เรียบครับ แล้วไปเอาลูกสนุกหน้าบ้านมาลองกิ้งดูก่อนครับ ลูกสนุกอยู่ตรงลังเหล้านะครับ เอามาทั้งถุงเลยครับที่อยู่ตรงลังเหล้าครับ นะครับจะลองดูครับว่าเราจะทำ สนุกเกอร์6ลูกนะครับ เอาครับ ตั้งเลยนะครับ3 4 5แดงอีกลูกหนึ่งครับ ดำอยู่หลังนี่ครับ ชมพูครับ นี่ขาวขาวนี่ลูกขาวนะครับ อันนี้เป็นลูกชมพูนะครับ เอาครับ ออกการซ้อมแทงได้เลยครับไม้สนุกเกอร์อยู่ไหนครับ
ใช้ไม้ฟ้าแทงครับ
วันนี้ไม้สนุกเกอร์เรายังไม่มีนะครับเราใช้นี่ก่อนนะครับไม้สนุกเกอร์เรายังหาไม่เจอนะครับ เราใช้นี่ก่อนนะครับ เอาละครับออกการคอยดูนะครับว่ามันวิธีการวิ่งจะวิ่งได้ไหมครับ โอ้โห
เบี้ยว
เอาใหม่ครับเอาใหม่ดีนะครับปรับอีกทีเดี๋ยวเราก็ทำขอบกันนะครับวันนี้คือโต๊ะสนุกที่เรากำลังจะสร้างขึ้นจาก ฝีมือธรรมชาติของเรานะครับ โอ้โห เอาครับเด็กแว่มาแทงมั่ง ลองดูครับ
ไม้แทงไม่ได้จะแทงได้ไหม
ลองดูนะครับ
ต้องแทงไปตรงไหน
แทงมาโดนแดงนี่ครับ
แทงไง
ก็จับนี่จับแบบนี้
จับไม่เป็น
นี่กำไม้ ด้านหลังนี่มือวางงี้นี่ดู
ขอดูมือหลังหน่อย
นี่กำไม้นี่จับเต็มไม้ relax relax นี่นะครับ
โอเค
เดี๋ยวดูนะครับครับ ปึ๊บโอ้โห
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราจะทำกรอบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกชมพูนะครับไปอันนี้เอาลูกอันนี้
จับอย่างเงี้ย
ไปใช่ไม่ใช่จับงี้กำงี้ นี่
อย่างเงี้ยนะ
ครับ กำเต็มไม้ครับนี่ เอาครับจับ เล็งดีๆยืนบิดตัวดีหันมาทางนี้ ไปเริ่ม
โอ้
ไปเก็บเลยครับเดี๋ยวเราจะทำขอบเดี๋ยวทำขอบก่อนครับแป๊บนึงครับ
อ้าวลูกหายเลย
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทำขอบเสร็จแล้วค่อยทำใหม่นะครับ
ลูกหายไปไหน
ครับ bye bye ครับเดี๋ยวเราจะทำขอบและถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับอันนี้การต้นนะครับที่เราวางแผนกันไว้นะครับเราต้องมีการวางแผนก่อนนะครับ สวัสดีครับ การเอา